ดันตัวล็อกหลังคาขึ้นนะครับ เมื่อดันเสร็จแล้วผลักมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็ล็อกไว้ตามเดิม มาดูที่ขาล้อนะครับ จะมีสลักนิดนึงนะฮะ ให้ดันไปอีกด้านหนึ่งของ ให้ดันออกนะฮะ ตามรูป จากนั้นบิดขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้ ทั้ง4ล้อนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะฮะ นะครับ รถเข็นของท่านก็สามารถที่จะโยกได้ตามรูป นะครับ เราสามารถปรับหลังคามาได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกหลังคาอยู่ซ้ายขวา นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว